ครับผมยังไม่ได้อ่านรายงานนะครับเพราะว่ารายงานเพิ่งจะมาถึงแล้วก็วันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เข้าที่ออฟฟิศแต่ว่าก็ได้รับรายงานนะครับก็เป็นเรื่องที่จะได้นำมาพิจารณาโดยละเอียดต่อไป เรื่องนี้เนี่ยจะมีอีก 2-3 เรื่องที่มาซ้อนๆกันอยู่นะครับ คือมีเรื่องที่ท่านปลัดเองเนี่ยได้ไป แจ้งต่อคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมนะครับที่จะบอกว่าเรื่องของการที่ให้ท่านย้ายไปทำงานที่สำนักนายกนั้นเนี่ยมีความไม่เป็นธรรมซึ่งคณะกรรมการนั้นก็ได้สอบสวนไปมีความก้าวหน้าพอสมควรเรื่องนี้ก็จะได้นำมาผนวกกันนะครับเพราะว่ารายงานนั้นก็น่าจะใกล้ออกเต็มทีแล้วนะครับแล้วก็มาผนวกกันกับเรื่องอื่นๆครับที่จะเกี่ยวข้องกับที่ท่านปลัดได้มี ข้อกล่าวหาหรือข้อโต้แย้งกับเรื่องของกับการดำเนินงานเช่นการดำเนินงาน ของกระทรวงหรือการดำเนินงานของสปสช.ในด้านต่างๆนั้นเนี่ยเราจะต้องนำมาผนวกกันและทั้งหมดนี้เนี่ย ก็คงจะ สรุปเป็นรายงานเพื่อจะเสนอท่านนายกต่อไปครับ
ก็คือหมายถึงว่าจะต้องรอผลสอบของทางอีกสองชุดก่อนใช่ไหมคะอาจารย์ถึงจะสรุปได้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง
ก็จะผมจะต้องนำมาดูเพื่อจะให้มัน อะไรนะครับมีความรอบคอบนะครับให้มีความเหมาะสมครับ
อาจารย์เบื้องต้นได้รับรายงานทางโทรศัพท์ไหมคะว่าผลออกมาเป็นยังไง
โทรศัพท์ไม่ได้หรอก
อาจารย์เบื้องต้นยังไม่ได้เห็นอะไร
ได้เห็นสรุปครับ
สรุปว่า
สรุปมันยาวครับเอาไว้ให้มันชัดเจนก่อน
ใจความก็ได้ค่ะใจความสั้นๆก็ได้ค่ะ
ก็สรุปอย่างที่ผมได้เรียนไว้แล้วสรุปก็คือเรื่องของ วิธีการทำงานซึ่งไม่สามารถเข้ากันได้นะครับระหว่างท่านรัฐมนตรีและท่านปลัดซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญเพราะว่าเรื่องของ นโยบายและวิธีการทำงานที่ไม่เหมือนกันอยู่ในกระทรวงเดียวกันคนหนึ่งเป็นรัฐมนตรีคนหนึ่งเป็นปลัดมันย่อมไม่สามารถทำให้การดำเนินงานนี้มัน ดำเนินการไปอย่าง เหมาะสมได้นะครับแล้วก็มีเรื่องต่างๆที่ท่านปลัดได้ ตั้งข้อสังเกตข้อกล่าวหานะครับซึ่งก็จะต้องให้ทาง ฝ่ายที่ถูกกล่าวหาเนี่ยได้มีโอกาสในการตอบ ข้อกล่าวหาต่างๆเหล่านั้นครับ
แปลว่าเราต้องรอผลของทางสอบข้อเท็จจริงในเรื่องของการบริหารงานของสปชด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
มันก็จะมาพร้อมๆกันใกล้เคียงกันนะครับแต่ที่จริงอย่างที่ผมได้เรียนหลายครั้งว่าที่จริงมันเป็นสองเรื่องนะเพียงแต่ว่าเรื่องหนึ่งคือท่านปลัดก็ได้มีส่วนในการที่จะ กล่าวถึงเรื่องงานการทำงานของสปสช.ด้วยครับแต่มันมีเรื่องอื่นอีกด้วยครับ
อาจารย์คะ แบบนี้แปลว่าแม้ว่าผลการสอบสวนของคณะกรรมการชุดหลักที่นายกตั้งขึ้นจะออกมาแล้วก็ไม่สามารถคืนความเป็นธรรมให้กับท่านปลัดได้
ผมตั้งนะไม่ใช่นายกตั้งผมเป็นคนตั้งเอง ก็จะนำมารวมกันทั้งหมดนะครับเพื่อจะเสนอครับ
อาจารย์อีก2ชุดแล้วก็จะมารวมกันอาจารย์จะพิจารณาเสร็จประมาณนานเท่าไหร่
น่าจะเร็วๆนี้นะครับผมคิดว่าเรื่องของกรรมการพิทักษ์คุณธรรมก็ได้ทราบว่ามีความก้าวหน้าไปมากครับ
อาจารย์คะพอดีเรื่องนี้นี่คือทางกระทรวงสาธารณสุขบุคลากรต่างๆเขาก็มองเรื่องนี้ เหมือนเฝ้ารอค่ะ
ครับ
ตรงนี้เป็นไปได้ไหมคะว่าปลัดจะสามารถกลับคืนมาทำงานที่กระทรวงอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้ถ้าเผื่อถามความเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่าในการทำงานที่จะให้ งานเนี่ยมันเดินไปด้วยดีเนี่ยในเมื่อท่านปลัดเองก็มีความเป็นตัวของตัวเองมากเนี่ยก็น่าจะต้องมีงานที่เหมาะสมกับท่านปลัดนะครับที่ท่านจะได้ทำงานให้กับกระทรวงสาธารณสุขได้นะครับเป็นข้อเสนอหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่านี่มันเป็นความเห็นของผมเองนะครับ
แต่ว่าไม่เหมาะที่จะกลับมาทำงาน
หมายถึงไม่เหมาะที่จะกลับมา
ผมไม่ได้พูดอย่างนั้น ครับ
เสร็จภายในสัปดาห์นี้ไหมคะ
โอเค ก็ภายในเร็วที่สุดนะครับ